วันนี้เนี่ยผมได้รับอีเมลนะครับจากตัวผมเอง ผมใช้ตัว hotmail อยู่ Account นี้น่าจะเกือบสิบ ปีได้ละนะครับผมไม่เคยเปลี่ยน Password เลยนะครับแล้วเขามีเมลมาว่านะครับผมเนี่ยนะครับถูกเขาแฮ็กแล้ว แล้วผมดูอีเมลที่ส่งมาเนี่ยก็คือตัวผมเองนะครับก็ตกใจมากเลยเพราะว่านะครับผมไม่ได้ส่งหาตัวเองแน่นอนนะครับซึ่งอีเมลนี้เขาก็เหมือนกับขู่กรรโชกนะครับเป็นภาษาอังกฤษว่านะครับถ้าไม่โอนตังไปให้นะครับหกร้อยหกสิบ ดอลลาร์นะครับภายใน หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นี้นะครับก็เขาจะแฮ็กคอมผมอะไรเงี้ยนะครับนู่นนี่นั่นนะครับก็วันนี้ก็ตกใจนิดหน่อยนะครับแต่ก็ backup อะไรต่างๆไว้พร้อมหมดละนะครับก็คือผมใช้อีเมลเยอะมากๆครับน่าจะแบบเป็นสิบเลยครับแต่อีเมลที่ใช้ที่แบบว่าเรียกค่าไถ่มาเนี่ยนะครับเขายังไม่ได้ทำอะไรกับคอมกับมือถือผมนะแต่เขาว่าเขาบอกว่าจะทำภายในหนึ่งสองอาทิตย์นี้นะครับผมก็ตกใจนะครับแล้วก็เออทำไงดีวะเนี่ยนะครับแล้วผมก็ดูแล้วล่ะว่ามันเป็นเมลผมเองนะครับก็คือส่งหาตัวเองนะครับก็ไม่รู้เขาทำได้ยังไงเนาะก็ไป search ข้อมูลมานะครับก็รู้สึกว่าคนที่ใช้ hotmail เนี่ยนะครับก็คือเมื่อประมาณหลายปีก่อนเนาะก็มีคนที่เขาแบบว่าโดนแฮ็กครั้งใหญ่ของ hotmail ของ Microsoft อะซึ่งนะครับเขาก็มีเว็บไซต์ที่เราให้เราเช็คด้วยว่าอีเมลของเราเนี่ยนะครับโดนแฮ็กหรือยังโดนปล่อย username password ออกไปหรือยังนะครับก็ของผมใน hotmail โดนหมดเลยนะครับดังนั้นเนี่ยใครที่ใช้ hotmail อยู่นะครับไปเปลี่ยน password ก่อนนะครับไปตั้งค่าการล็อกอินเนี่ยนะครับด้วยมือถือนะครับของผมเนี่ยวันนี้เนี่ยที่ผมทำอยู่ก็คือผมเปลี่ยน password แล้วผมก็ไปดาวน์โหลดนะครับแอปนะครับของ hotmail เนี่ยมันจะมีแอปตัวนึงที่ชื่อว่านะครับ Microsoft Authenticator นะครับมันจะเป็นแอปที่เวลาที่เราจะล็อกอินใช่ปะมันจะเด้งแจ้งเตือนขึ้นมานะครับใครใช้ Google Authenticator นะก็น่าจะรู้จักเนาะของ Microsoft ก็มีนะครับผมก็ตั้งค่าล็อกอินสามชั้นเลย เสร็จแล้วก็ backup ข้อมูลที่สำคัญเนี่ยก็เอาไว้ในฮาร์ดไดรฟ์ของผมนะครับก็รอดูว่าอีก หนึ่งถึงสองอาทิตย์ข้อมูลอะไรจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวมาอัปเดตทีแล้วกันนะครับก็ระวังไว้ด้วยนะครับใครที่ใช้พวกอีเมลทั้งหลายนะไม่ได้ล็อกอินมานานอะไรเงี้ยนะครับอย่าไปจดใส่คอมไว้นะมันแฮ็กเข้ามาได้ครับก็จดใส่สมุดเอาไว้นะครับ TikTok เนี่ยเชื่อมด้วยอีเมลเชื่อมอะไรเนี่ยอะไรพวกนี้นะครับบางทีมันเข้ามาทางอีเมลอะครับอีเมลเราตั้งล็อกอินเนี่ยหลายๆชั้นหน่อยนะครับ Facebook YouTube TikTok เนี่ยเราก็ตั้งค่านะครับล็อกอินสองชั้นสามชั้นนะครับแล้วก็ระวังอย่าไปคลิกลิงก์นะครับอย่าไปตอบอีเมลอย่าไปถ้าส่ง inbox มาก็อย่าไปคลิกนะครับอะไรเงี้ยก็ระวังตัวกันด้วยนะครับก็ผมเพิ่งเคยโดนเนาะก็กลัวเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็คิดไว้แล้วเนาะว่าเออถ้ามันมีปัญหาจริงๆแล้วก็จะทำอย่างนี้อย่างนี้เตรียมเอาไว้อะไรเงี้ยครับถ้าคอมมันแฮ็กผมมันปิดให้ผมเข้าคอมนี้ไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับผมมีคอมอีก สองสาม เครื่องนะก็เดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นยังไงนะครับเพราะนั้นเนี่ยเพจผมหายไปหรือว่า TikTok ผมหายไปนะครับก็ไป add ไลน์กันไว้นะเผื่อว่าผมจะได้ส่งข้อมูลทาง ไลน์ โอ เอ ได้นะครับ ไลน์ โอ เอ ก็คืออยู่ในโปรไฟล์ผมอะ at sign ตามด้วยเซียนเป็ดนะครับก็ไปกดตามกันไว้เนาะเผื่อว่าผมโดนแฮ็กนะครับไม่รู้จะโดนหรือเปล่าแต่ก็ป้องกันตัวไว้